ເຮັດເປັບຊີກໍກິນ.
ຕ້ອງກິນເບຍ.
ເອົາ ກິນເປັບຊີກໍກິນ ເບຍກິນ ກິນມາຊອງ ກູກໍກິນຄືກັນ.
ໃຊ່ ຊີວິດດີດີ ຍຸກໂຄວິດ ມີແຕ່ໜີ້ມີແຕ່ສິນ ໂຄດດີເລີຍຊີວິດ. ເອົາຊີ້ນມາ ກູຊິຊອຍມັນ ມຶງຊິກິນບໍ່?
ຮ້ອນໄດ້ບັດນີ້
ໂຄດຮ້ອນເລີຍນະ.
ຫຼາຍລົບ. ມາ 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 ບັດນີ້ ຈຸເດີຈຸ ຊີມສີມືເຮຍບອບ.
ໄດ້.
ອ້າວ ເບິດແລ້ວບັດນີ້ ເບິ່ງເອົາ ເຮົາກະເອົາຈັກໜ່ອຍ.
ໄປອົງສັກຢາມາວະ.
ກິນໜ້ອຍດຽວກໍບໍ່ໄດ້ບໍ່?
ສັກເຂົ້າຂ້າງກູແລ່ນປ່າເດີ.
ຂອງລອງຄໍໜ້ອຍ. ເບິ່ງນີ້ຕັບ ເຫັນບໍ່?
ມັນບໍ່ຫຼາຍ
ບໍ່ຫຼາຍຊ້ຳ. ນີ້ ໃຫ້ກ້ອງນີ້ເບິ່ງກັນນີ້ ຕັບສົດໆ ແຕ່ເຊົ້າ.
ປອມ ປອມມຶງນະ. ຊ່ວງນີ້ເອมี่ກໍໂສດກັນຍັງເນາະ.
ໂອ້ຍ ໂສດ.
ໃນຊວນມາກິນຊອຍຈຸ
ໄດ້
ເຊັງວ່າ
ແຮງຄື
ໂສດບາງຄັ້ງບາງຄາວ.
ອ
ຖ້າຜູ້ສາວໃດແອບມັກເອมี่ກໍສາມາດຕິດຕໍ່ໄດ້ ຕອນນີ້ເອมี่ໂສດ ລົມໄດ້ຕອນນີ້ ເຈົ້າຂອງບໍ່ຢູ່.
ແຮງຄັກ.
ເອົ້າ ບັດອີຄອນເຫັນຊິບໍ່ດ່າມຶງບໍ່?
ອະໄລ?
ອີຄອນນະ.
ເປັນຫຍັງ?
ບໍ່ຢອກຜູ້ສາວມຶງ.
ໂອ້ໂຫ ເປັນຫຍັງເດ?
ມັນກໍຮູ້ແລ້ວ.
ເຂົ້າໜຽວ ເຂົ້າໜຽວ ຊອຍແລ້ວບໍ່ຕັບນະ?
ຍັງ ກູຊອຍຊີ້ນຖືກທາງຢູ່ບໍ່ນັ້ນ ແມ່ກູຊອຍຈົນເບິດແລ້ວ.
ເອີ ທາງນັ້ນທຳມະດາມັນ
ຢາລະກິນໄດ້ຢູ່ດອກ.
ໄດ້ຢູ່ດອກ ເປັນຫຍັງຊັ້ນ. ມາກິນເບິ່ງກ່ອນບາດນີ້ ຊີມເບິ່ງກ່ອນເດີ ເປັນຈັ່ງໃດ.
ແຊບບໍ່?
ເຄີຍໄດ້. ຫິວເຂົ້າ ເຜັດເນາະ.
ໂຍ ມັນກາຍເຜັດບໍ່ແຮງ.
ອອກກໍໄດ້ ໄມ່ຊິຫຍາມເລີຍ ຫຍາມມັນເນາະ ເອີ ຊອຍອອກກ່ອນນະ.
ນ້ອງໆ ມັນ.
ສຸດຍອດເລີຍ ເຮຍບອບເພິ່ນເຮັດໃຫ້ແຈ່ວສຸດຍອດ ແຊບ.
ແຊບເລີຍ. ສູດຍັງພໍຊຽນ. ຕາມມາ ຕາມມາ ຊອຍນີ້.
ເໝືອນກໍມີຄົນຊອຍໃຫ້ກິນ ສະບາຍດີ.
เขียวได้เบิดปลาแล้ว
กินก้อนแล้วนะต้องกินเบิดนะ
ก็อิ่มแล้ว
ตับเข้าไปแห้งเลียนนะกู
เหลือ ของแก ของแกเอา
กินให้มึงอยากเนาะ
อ้าว กินแล้วเป็นอย่างแซ่บกินแบบนี้แล้ววะ ฮู้ เจ้าบ๊อบเป็นชายบัง
เฮสัมพงษ์ออกมาว่ะคือถอยเฮสัมพงษ์เลย มาหนาทหาร
ตอนหดใหญ่เลยเพิ่นว่า
กูเธอตอนไหนตั้นอ่ะ
พอตัวสุดยอดเลยมามาพอก่อนนะอย่างช่อยนะ
ตอนไหนเลย นี่แหละ
เอาขึ้นมาป่ะนี่
เออมึงก็
วางทางหน้า
เจ็ด ป้าไหนกูจับกินนี่แล้วก็ได้
เห็นนะ ตามกันสิเฮ้ย
จวดจวดมา
จวดแล้วบาดเนี่ย เรียกเข่ากัน
กินผัก
โอ้โต เห็ดสตอนใหญ่เห็ดสะยานเลย
ตอนใหญ่แค่ไหน พี่กูใส่บดทงเลย ผักจะมาบริกินโดนเลย
กูจะกินไลฟ์ไปได้กว่า ก็อิ่มเลย
น้องกินข้าวนำ
งานมันแล้วอ่ะอิ่มแล้ว หวานแข็งเลยนะ ตับหวาน มามา ให้เรากินข้าวกันมากินน้ำกัน
จะได้
บรรยากาศบดีไม่ได้เหมือนเนี่ย
ตับหวานจะได้บ่ซ้ำบ่หวานซ้ำตับสาวมึงดอก
แต่การด้วย ไปกินเดินนะ บุญพ้นซิมบางแล้วก็ไปกินนะ
ดราม่าดราม่า
จำไม่
อย่าเว้าอย่าเว้า
โอ้ตอนใหญ่ใช่ปะ เนี่ยทำนี่ได้อยู่
กินแล้วนะ บ่ตายหรอก
เห็นแล้วมันอยากตื่นหน่อยนึง
อยู่ห่างอยู่นะโควิด
บ่ล่มนะมื้อนี้เนาะ
เออโคตรเอา
ตึงๆเลย โอ้ตอนเฮีย BOB ซอยนี่คักเว้ย จุดใจบ่เนี่ย
คันโควิดเซาล็อกดาวน์ ส่วนหมูนางกินหลายคนเลยแซ่บว่ะ
เออจะเข้าช่วงพงแล้วมันว่าสิมาอาทิตย์หน้าเลย
มึงเบิ่มนะมันจะมา
เออเบิ่งไปนี่แหละ ตอนนี้
เป็นนักกินเหล้ากินเบียร์กันดนเลย เอมี่คิดทอดสาวอย่าหันเหล่า ที่หูจักซื้อที่พามาส่งกลางคืนวันนั้น
ไปวะ ปั่นเลยเลย
ที่ว่าออกไปแม่นความจริงที่เอามาเว้าลิ้นว่ะ
ของหวานก็มีนะ
เป็นยังของหวาน
น้ำตาล
เออ
อันนั้น วุ้นวุ้น
บ่กินหรอก
ฮะ
ทำไป <coughs> ฉันบ่อยากเบี้ยมันก็กินกูซั่น
เออมีแห้งว่ะเป๊ปซี่ก็มีโฆษณาบ่เข้าซ้ำ <laughs> เอาไว้เห็น
โฆษณาฟรีเลย
ผักบ่อย่างงามเนาะ ตอนมันจะเป็น
อย่างนี้วันหนากินเป็ดปะวะ
เป็ดมีอยู่วะ ไปกินดนนะจะมีอยู่แล้วนะเป็ดน่ะ
เป็ดทบานผู้สาวอ่ะ
อืม
เอาเข้าไปได้บ่เลยจ้ะ
บ่ได้แล้วว่าเราอยากอิ่มเลยป่านนี้เด้อ
พอชิมไปได้ปะวะ
ไปได้อยู่ดี เผ็ดกัดเลยคักเว้ย อืม อืมตับหวาน
มันก็เว้นมาเกิดลงมือว่านหนึ่งก็บอกขึ้นยาสั้นเหรอ
หน่อย
เห็นมันลงกันได้แตกว่ะ
ว่าบักเตะก็มาได้อยู่นะมันคือว่า
ฮะ
เขาบักเตะคือวันมาได้อยู่
จัดดิ
บักเตะมาถ่ายลงสตอรี่วัน
มันมาบ่ เออไปมาได้จ้ะ
มันมีเวลาไปถ่ายแล้ว MV ฮะ
ยังแล้วมี
เราแรงเลยอัดมาแล้ว
ทีหลังไม่ถึงเพื่อนต่ออยู่
เพื่อนกูเลย
ฮะ
มาเพลงแล้วหมดไปเสร็จแล้วมึง
บ่อะ ไปไหน ไปไหนโควิดระบาดนะบอกกล้าไป
ว่ามันนี่ดูมันใหญ่เหรอหยำเบอร์ซิเบิร์ด
เออนี่แหละ
เออมันใหญ่กระโดด <laughs> เขี่ยวแล้วเพื่อซีเบิร์ดแล้วเยอะหยำมันยาวมันใหญ่เหรอ โอ้อิ่มแล้วบาทนี่เลยเพิ่นบ่า
เสียมารยาทนะ เพื่อนอ่านตู่เปิดเพลงน้ำบ่
เอาเปิดเพลงเข้ามาแล้วเปิด โทรศัพท์มึงแบตเบิดบ่
แบกกูยัง30ไป
ได้อยู่มัน อิ่มแล้วบัดนะ อิ่มแล้ว
มึงจะแบบสี่กับไปเนี่ยเบียร์ไป นั่นนะ แตงเรา
อิ่มแล้วพอได้คือกินหลายบ่ได้ กินแต่พวกนี้ซ้ำ อันนี้อิ่มเลยกินลงกันเลยอย่าออกทางเก่าเด้อ
มือไหน
เอาบ่ได้ มันอิ่มเลยซะ
สมงวันที่หนามสนุกมากบ่ โอ้ลงมาที่หนามพอดีเลยชวนกินเป็ด
บ่เอาบ่เข้า แล้วพอแล้วได้กูนะ
พอ
พอระเบียร์กับเอาหลายปานใด
กินหมักแตงหมักแตงมากกระเรียนแล้วมากันยิ้มแล้ว
รายการ ได้อิ่มป่ะ
ฮะ
อิ่มแล้วป่ะ
อิ่มแล้ว
ขาดที่เหลือให้ทานผู้ส้มซะนะ ນ້ຳຫຍັງຕົວນີ້
โอนติน
โอ้ มีหลายแนวแฮะ มันก็มีอีกเฮียบ๊อบเพิ่นซื้อมาให้กินโอ้บ่ยาก
สื่อหยังของแม่กูเฮ็ด อยู่สื่อนะ
เออมึงก็ลิ้นไปแนมแน่ อุ้ยท่านผู้ชมเบิ่งอยู่นะ โอ้ได้เรื่อง ผ่าน
ขนมฟานก็บ่ให้กินดอกขนมบ่ว่านะ
อันเบิดได้เบียร์ผู้เดียวนะ
อืม
บ่ได้กินหลายปานใดนะกินจอกเดียวก็พอเลยซักยาก็ได้สามมื้อสี่มื้อ สี่มื้อนี้ สาวแพทย์ซ้ำว่าสิซักให้คืนอยู่
มันได้
<laughs> เอ้าพวกแพทย์เขาออกมาทางนั้นเนาะ มีแต่นักเรียน อาจจะประมาณปี3ปี4นี่แหละ
เด้อ ก็ยังกะรอละมั่งไงเด้อเดี๋ยวสาวคอนี้แหละโดน นี่นะ
<laughs> สาวแพทย์
เอมีมันซักซาวเพจขึ้นว่าได้
โยบ่ซักให้จักเทื่อเลย เรียนคิวก็ บ่ได้ซักโย
ซันบ้านเฮาบ่
เวลาในบ้าน
ยี่ห้อหยังยานะ
ยัง เอลาติกาบ่ แอตตาติกาอิหยังนี่แหละ
คิดว่าจอห์นสัน
บ่ กูน่ะบ่ได้เป็นไข้ซัก เขาน่ะเป็นไข้เบิดแถวโรงเรียนเขามาเขาซักจอห์นสันบ่จอห์นสันมันแห้ง
จอห์นสันจอห์นสันนะ
นอนเป็นไข้อยู่ท่าอันติดอันติดวัดหัว
เดี๋ยว
นอนตัวผมหนาวอยู่ เป็นไข้เด้กูว่าธรรมดากู
คิดว่าจอห์น คิดว่าจอห์นสันแอนโอเดส
<laughs> หาเล่นเกมซะมา จอห์นสัน กูเด็ด ได้การอยู่นะ เบิดบ่ บ่เบิดกะ
เบิร์ด
คั่วกิน
บ่ทันเห็นบ่ได้มันกินได้อยู่เรื่อยอยู่
ก็ได้อยู่กูก็ยังงานอีกจะนั่งกินน้ำมือ
แต่ตอนเมียคือหอนตายหามื้อนี้
ว่าอยู่เนี่ย <coughs> นี่ลงหลินน้ำแล้วจะนายสิพาลง
แม่บอกว่าฝนตกอากาศเขาดี
เดี๋ยวจัดมุมกล้องให้ดีๆกัน นี่โอ้ โอ้ก็ โอ้กล้องตัวนี้เห็นค่ะกะลิมันเห็นแบบตอนซีนเลย
เอ็มเทียงมึงแต่คาพอมึงพามันอยู่มึงเคยพาไปมาเนี่ย
เอ้ากะสู้แล้วมานั่งกินเบียร์
บ่
เออ
แล้วกลางค่ำกลางคืน
บ่กลางคืนกับบ่มาแล้วบ่มีดอกไฟเดี๋ยวมันมีเลยมันสบายเลยดอกไฟนี่
เห็นว่ากลางคืนฝนตกอ่ะเทียงหน่อย
<laughs> มีไฟเลยเดี๋ยวนี้ว่า มาอีกแล้วหนึ่งคำ จึงก่อนค่อยๆกินค่อยๆกิน ให้คลิปยาวๆ <laughs> อื้อหือ แบบนี้ว้าว
เที่ยงน้อยค่อยหักของ AMMY นะมานั่งกินมื้อนี้
ผักลงบาดนี้ ผักอื่นข่อยไปกินดอกข่อยกินแต่สลัดข่อย อย่างอื่นบ่มัก
มึงมากินหยังจ้ะ มากินหอย
อืม
หอยหยังหอยเชอรี่
หอยกับกี้ มาตอนนี้มาอีกแล้ว
เดี๋ยวมากินหอยจูบ
มักอยู่
หอยจูบหอยจูบหอยจูบอยู่บ้านผู้สาวเลยเนาะ
อืมมาเก็บอยู่แล้วมือ แล้วจะคำนะ แค่ว่าสิอิ่มแล้วมันกินได้ต่อ
ส่งเข้าไปขึ้นกูขึ้นน้ำหนักก็ติดเบิ่ง67แหละแม่งฮอด70
กูจะเคยเอาอ่ะคิดว่า58
มึงไหน
ไปติดด้นละ
สู้อ้วนแฮง
ก็ขึ้นแล้วนะกูปกติมา56
มึง56
ตะกี้นะเดือนมันขึ้นแล้วอ่ะ
กินหอมเจ๊กใช่ปะหมูมา เบิ่ม
มามันก็ปั่นป่วนนะมันบอกเขากล้องมาตีนี่นั่งอยู่นอกอย่าหัวมันแล้วมันเอาเฮ็ดแต่หนาวก็ได้คลิปบ่มัน มันจะบอกเขากินน้ำเฮาเนี่ย นั่งกินอยู่นอก โอ้คักเลย กินแล้วนะฮะนางอัดเพลงทางพักผ่อนนั่นเองเมื่อก็แต่งเพลงได้อีกได้นี่ แล้วหน้าเพลงเขามื้อนี่
ขึ้นมานอน ขึ้นมานอนแล้วกูน่ะ
เออก็นอนพักผ่อนหน่อยนึงกับคำก็ได้เปล่าไปซิ
ไม่นอนเฮียมึงไหน นอนโซฟา
ได้เป็นหยัง สินั่งเฮ็ดบีทเลย คิดไอเดียเอานะมัน ขอเพลงมาได้เด้ออัน เฮียบ๊อบเพิ่นว่าสิฮ้องสู่ฟังเอาเพลงหยังขอมาโลดเด้อในคอมเมนต์โลดนะคอมเมนต์ขอมาโลด
คนไหน เข้ากูสิแก
เดี๋ยวเฮียบ๊อบเพิ่นสิฮ้องสู่ฟัง คอมเมนต์โลดพิมพ์มาโลดพิมพ์มาโลดมีหยังกะ
เฮียเอ็มฮะเฮียนะมันเฮียเฮีย ตอนมือกันออกเป็นเฮียอยู่ มือที่สองมาเป็นเฮียแล้ว
เขาเอิ้นว่า เฮียต้นเดือน ท้ายเดือนไปเลยกะเป็นเฮีย
เฮีย ตีเฮีย
อืม
เออลืมใส่ชื่อสองรายการมา รายการ AMMY แมงดาเนาะ
<laughs> อีหยังวะสองมันคนละแนวแล้วกูว่ามันบ่แม่นแล้ว มันเกี่ยวกับตัวกินมันชีวิบ้า
เออ แต่ AMMY แมงดาสเต็กไง
ซองกินแล้วเปิดซองอีกอันหนึ่งนะมันโอ้ยสิเปิดได้เลย เฮ็ดซองเดียวก็พอแหละ ถ้ามีคนติดตามเวลาก็สิเฮ็ดอยู่ FC เฮาบ่หลายนะ
ได้ CF มานะ F เครื่อง
FC หลายๆเยอะ อืม
มีกินดิบไม่ใช่บอยปอบวะ
พักเอาถึงต้องลุมกันแหละเพราะว่าปลาด้วย แม่ก็ว่าจะมาสิดปลาอยู่แล้ววะ
นี่ไง ปลาไงนะ
เนี่ยปลานี้มันพอได้กินอยู่
ปลาเนียนบ่
เอาทำน้องทำอยู่ ทำ เหนือพันมือ
น้ำแข็งน้ำแข็ง
พอดีเบิร์ด พอดีเบิร์ดแล้วก็เบียร์พอดีเนาะ เนาะ ซน แล้วมือคืออยากชันๆมาเนี่ยต้องใช้เบียร์ลงเสร็จแล้ว
ลงสิ่งบุญบ้าเบี้ยปานนั่น
<laughs> เออนี่
กูสั่นจอก
แม่นบ่โอเคซะ
เออ
มันก็แล้วคำว่าอีกวันบ่ถึงกะ
ได้อยู่ บ่เบิดว่ะโอ้ขนาดซื้อโลนึงพอดีบ่เบิด
บ่เบิดว่าอยู่โลนึงบ่ได้ก็บอกอยู่ว่าจะหอนโลจังละ เอาเข้าไปเอานั่นเนาะอันโตยังก็ขาลายขาเลยมันนะ เอาครึ่งโล
เอาเสื้อร้องไห้เอาเสื้อร้องไห้มันไปกินอ่ะ
เขา
มาย่างกิน แซ่บนะ
คลิปหน้าคลิปหน้าคันคนเบิ่งหลายสิเฮ็ดต่อไปนะคลิปนี่ คันคนเบิ่งคลิปน้อยๆเดียวกะ อาจจะโดนๆได้เฮ็ดแค่ว่าคนเบิ่งหลายประมาณ1,000วิวเดี๋ยวโอเคเลย
ได้
ถ้าสิมีคลิปสองกินหยังก็บ่ฮู้คอมเมนต์ได้
เอาให้ลอยวิวก่อนลอยวิวบ่สมมุติจ้ะ
อืม เราบ่ได้ แซ่บได้มากินมึงไหม
ขี่มือสัสๆเลย
อิ่ม ขี้มือ
เอาปลาเนี่ยเอาปลาน้องๆนี่ถึงมาให้กิน
หืม
ฮะ
ไปน้อง
เออ
มันนะ เดี๋ยวเนี่ย
เม็ดเอาปลานี่กันนะมาคันมาคันเจียวสมคันเจียวสมกินนะ
คิดเอาแล้ว มันตัวบ่ใหญ่มันเอาบ่ได้ตัวใหญ่ มันตัว3-4 นิ้ว5 นิ้วสามฝ่ามือมันน้อย โดยทำเนี่ยมันพอกิน มันยากนะ มันไม่ฮะ ตัวน้อยๆกินมันกระเทิน
กูเอิมใส่กล่องสัตว์เลย
บ่เป็นหยัง ตัดออก ถ้าบ่ตัดอะไรปลายาวเลย คลิปนี้ยาว <laughs> บ่มีตัดต่อ
มันลง มันลงมันยาไปเบิดแหละมาอะไรกินเบิดแหละ
อ๋อสุดยอด วันนี้บ่จุนะเห็นเขากินคือว่าแซ่บดีแต่ว่าเขากินกะแซ่บคือกัน
ไม่ไปกูลืมหมดยังลืมหมดสื่อบีมานำ บีมาคมค่ะคนนี้ มันคม
ถอกทิมเลย <laughs> โอ้ เดี๋ยวเมนูนี่มันคือเป็นแนวใดวะเบียร์ไซซีน
ก่อนตีที่หาย
<laughs> เออลงหันกับปลาเห็ดเซ็ตแล้วนะ ซีน <coughs> อิ่มแล้วท่านผู้ชมในบัดนี้อิ่มแล้วอิ่มแล้ว อิ่มคักละ อิ่มเป๊ปซี่ดอก
ยังคิดหอตีมสาวไหนมี
บ่
สาวคนอันใด
ไป
ไว้แหละ
คนได้วะ กูบ่ฮู้ว่ะ
คนอยากกินเบียร์น้ำมือน่ะนะ
เออแต่พุ่นนะ เออจะได้จะเข้าไปใส่เดี๋ยวนะ บ่ฮู้เลย มีหายตายจาก
เสร็จไปเขาก็บ่
อันเบิดบ๊อบอันเบิดนี่
บดอยู่นะ เสร็จไปเขาก็บ่ตอบ
เบิ่งเบิ่งเอามาเบิ่งคักๆดูบัดนี้นี่โอ้เฮียบ๊อบเพิ่นเฮ็ด อร่อยเลยนี่เบิ่ง บ่อยากเบิดซ้ำ
อิ่มเลย
<laughs> หิมแล้วบ่ หิมคักเลยตินี่
ยังเลย
โอ้เบิดจอกอ้อสุดยอด อ่ะมาอยู่มุมเดิม อยู่ที่เดิมของเจ้า โอเค โอเคบอกปิดคลิปก็ได้ ปิดคลิป พอแล้วสิถ่ายหยังกระดอกกระเดียแถว
มึงหัวไป
ก็ครับกล้องนั่นแหละ
มึงบ้าเหรอ
ตลก ฮ่าฮ่าฮ่า เออ
มันน่ากินไหม
โอเค บาย คลิปนี้ฮอดพันวิวใครแหน่ โหคันพันนี่ก็ไปแล้วแหละหากินยังเข้าบัดนี้
กินยัง
<laughs> ใครมีคนเบิ่งก็สิเฮ็ดต่อไปแล้วอันนี้ก็
เดี๋ยวกินเมนูดอก แกงหน่อไม้บ่มันได้
แกงหน่อไม้ได้อยู่ ไป